เราจะมาดูกันว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะที่นั่งมาเป็นปีที่ 8 แล้วเนี่ยนะคะเป็นสายมูจริงหรือเปล่านะคะก็สืบเนื่องมาจากการที่นะคะนักข่าวเรานะคะได้สังเกตเห็นนะว่าเอ๊ะที่ระเบียงชั้น 2 ของตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลสถานที่ทำงานของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีอะไรวางอยู่ดำๆแล้วก็มีพวงมาลัยห้อยสักการะอยู่นะคะตรวจสอบไปตรวจสอบมาแล้วก็ช่างภาพเนี่ยก็เอากล้องเนี่ยนะคะที่ซูมได้ไกลเนี่ยส่องเข้าไปนะก็เห็นนะว่าเป็นรูปปั้นนะคะเมื่อตรวจสอบกับทางทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ได้ทราบว่านั่นคือรูปปั้นนรสิงห์นะคะซึ่งก็เลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีเอารูปปั้นนรสิงห์เนี่ยมาวางตรงนี้แล้ว หวังผลอะไรหรือเปล่าเป็นเรื่องของความเชื่อหรือเปล่าเพราะว่าปีนี้เนี่ยปีเสือดุเนี่ยนะคะปีขานเนี่ยเป็นปีที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็กำลังลุ้นที่จะไปต่อได้เป็นนายกในสมัยที่3นะก็เลยทำให้ประเด็นนี้ถูกจับตามอง แต่จริงๆแล้วรูปปั้นนรสิงห์นี้นะคะว่าไม่ใช่เพิ่งเอามาวางนะคะเพราะว่ารูปปั้นนรสิงห์เนี่ยนะคะมีอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยประมาณตั้งแต่ต้นปี 2564 แล้วนะคะเกิดมาเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์นะคะได้รับทราบถึงประวัตินะคะของบ้านนรสิงห์เราทราบกันดีนะคะว่าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็เรียกว่าบ้านนรสิงห์แต่ว่าหากย้อนไปตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะคะที่ได้พระราชทานบ้านหลังนี้นะให้กับพลเอกเจ้าพระยารามราคบนะซึ่งเป็น คนสนิทนะคะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็เป็นเสมือนเพื่อนที่สนิทมากเนี่ยนะคะ อยู่พำนักอยู่บ้านหลังนี้นะคะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยนะคะตึกนี้เนี่ยยังเรียกว่าตึกไกรสอนอยู่แต่ว่าต่อมาเนี่ยห่วงหลังหลังจากที่เจ้าพระยารามราคบเนี่ยขายให้รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลานั้นในราคา1ล้านบาทนะคะซึ่งนะในห่วงนั้นเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านนรสิงห์ซึ่งสันนิษฐานกันว่าที่เรียกว่าบ้านนรสิงห์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านรสิงห์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของกรมมหรสพนะคะซึ่งเป็นหน่วยที่ท่านพลเอกเจ้าพระยารามราคบเนี่ยเป็นผู้บัญชาการอยู่ก็จึงใช้นรสิงห์เป็นชื่อบ้าน ก็ตอนนั้นเนี่ยมี รูปปั้นนรสิงห์นะคะอยู่ที่สนามหญ้าหน้าตึกเลยนะแต่ต่อมาเนี่ยช่วงที่มีการเปลี่ยนมือเนี่ยปรากฏว่ารูปปั้นนรสิงห์เนี่ยหายไปนะฮะหายไปก็ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ไหนอะไรอย่างไรซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเมื่อได้ทราบถึงประวัติเนี่ยก็เลยสนใจว่าอ้าวนะฮะก็อยากที่จะให้ ทำให้ทุกอย่างเป็นเดิมๆนะอีกทั้งเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีทั้งสินแส ทั้งเจ้าคุณนะคะทั้งพระเกจิต่างๆเนี่ยก็ทักนะเพราะว่าจำได้ว่าในห้วงของปี ก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยนะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะมีทั้งสินแส มีทั้งอาจารย์ที่เคารพนับถือเนี่ยนะฮะมาดูฮวงจุ้ยมาเดินตรวจในทำเนียบว่าจะต้องปรับต้องแก้อะไรอย่างไรนะคะช่วงนั้นเนี่ย มีสินแสท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็ เคยเป็นเรียกว่าเป็นสินแสของท่านนายกเนี่ยนะคะก็มาพูดแล้วก็แนะนำว่าตรงนี้ควรจะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยซึ่งก็เลยสันนิษฐานว่าต่อมาเนี่ยทำให้มีการปรับภูมิทัศน์ในทำเนียบรัฐบาลหลายอย่างนะคะทั้งด้านนอกและโดยเฉพาะด้านในของ ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยก็หนึ่งนอกจากสร้างลิฟต์อันนี้สร้างลิฟต์เนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้สอยนะคะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนพรมใหม่หมดเลยนะคะพรมเมื่อก่อนนี้จะเป็นสีแดงนะคะแต่ว่าทางพลเอกประยุทธ์อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเก่าแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช้สีแดงนะคะใช้สีเขียวตอนนั้นเนี่ยก็ถูกมองว่าโอ้โหสีเขียวทหารเลยทีเดียวนะคะตอนนั้นเนี่ยก็มีการมองกันว่ามีการปรับทิศปรับทางใน ตึกบ้านนรสิงห์นะคะหรือว่าตึกไทยคู่ฟ้านะแต่ว่าเรื่องของรูปปั้นนรสิงห์เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ข้างในตึกตอนที่ท่านนายกเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยก็เอามาวางที่ในตึกนะคะคืออาจจะเป็นเรื่องความเชื่อนะคะเพราะว่าบ้านนรสิงห์เนี่ยอายุถ้าปี65เนี่ยก็คืออายุ105ปีนะคะเพราะว่าเริ่มสร้างในปี 2460 นะคะก็เรียกได้ว่าอายุ104-105 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอาจจะมีคนทักท่านนายกนะเรื่องบ้านเพราะว่าที่บ้านนรสิงห์หรือว่าตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็นั่งเป็นนายกมานะคะก็เป็นเหมือนเจ้าบ้านนะเวลานี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการขยับอะไรบ้างนะก็เลยมีเอารูปปั้นนรสิงห์เนี่ยมาตั้งด้านในที่ชั้น2ตึกไทยคู่ฟ้าแต่ปรากฏว่า มีอันนี้เป็นเรื่องเล่ากันนะคะว่าท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นพระอาจารย์ของท่านนายกเนี่ยนะคะเวลาห่วงที่ไม่ค่อยมีคนไม่มีนักข่าวช่วงที่แบบอะไรเงี้ยก็จะมาเดินสำรวจให้ว่าตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็มาทักว่าเนี่ยรูปปั้นนรสิงห์เนี่ยไม่ควรจะมาวางแบบนี้นะเพราะว่าเขาบอกว่ามัน เรื่องจากรูปปั้นนรสิงห์เนี่ยก็มีความเชื่อว่าเรื่องของบารมีพลังอย่างนี้นะคะมาตรงนี้เนี่ยกาจะเกิดการเขาเรียกว่าไม่เสริมต่อพลังอำนาจของพลเอกประยุทธ์เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งอยู่ในตึกอยู่แล้วนะที่ชั้น2ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีโดยด้านนอกเนี่ยก็จะมีรูปปั้นนรสิงห์วางอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยแนะนำว่าให้นำรูปปั้นนรสิงห์เนี่ยออกไปไว้ด้านนอก เพื่อที่จะได้แผ่พลังออกไปด้านนอกนะทั้งเรื่องของการป้องกันไม่ให้พลังอื่นเข้ามานะคะป้องกัน สิ่งชั่วร้ายนะคะซึ่งก็อาจจะรวมถึงโควิดด้วยนะคะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยช่วงโควิดกำลังแพร่ระบาดพอดีเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการขับสิ่งชั่วร้ายทำให้ สิ่งร้ายกลายเป็นดีนะคะก็เลยเป็นที่มาของการเอารูปปั้นนรสิงห์เนี่ยมาตั้งที่ชั้น2ของระเบียงตึกไทยคู่ฟ้านะคะซึ่งมาตั้งอยู่น่าจะเกือบเป็นปีแล้วนะคะนักข่าวเราไม่เห็นเพราะว่าระยะการมองเนี่ยถ้าเราเดินผ่านหน้าตึกเนี่ยเราก็จะไม่ทันสังเกตนะคะเพราะว่าขอบของระเบียงด้านล่างเนี่ยจะบังพอดีบังสายตาพอดีนะคะแต่ว่าพอ ห่วงหลังปีใหม่เนี่ยก็มีการบวงสรวงฮะท่านนายกเข้ามาทำงานที่ทำเนียบก็ไปไหว้ทั้งพระพรหมนะคะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้านะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่บนตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็นะคะมีการสักการะเนี่ยแหละนะคะเอาพวงมาลัยมาวางที่ รูปปั้นนรสิงห์นะคะก็เลยกลายเป็นที่สังเกตพอนักข่าวเราเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมีพวงมาลัยตรงนี้ด้วยก็ส่องนะให้ช่างภาพเนี่ยเอาซูมส่องเลยนะคะก็เห็นว่าเป็นรูปปั้นเมื่อตรวจสอบกับทางทำเนียบรัฐบาลนะคะก็แจ้งว่านี่คือรูปปั้นนรสิงห์นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เอามาตั้งตรงนี้ตั้งนานแล้วนะคะก็มีที่มาที่ไปเขาบอกว่าตอนที่เอามาตั้งเนี่ยนะคะต้องมีฤกษ์มียามด้วยคือเอาตอนตะวันตกดิน เพราะว่านะเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของบารมีเรื่องของอำนาจนะคะแต่ว่าโอเคที่มาเนี่ยจะอะไรยังไงเนี่ยเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่พอดีว่านักข่าวเราเพิ่งมาเห็นกันตอนนี้นะคะแล้วเป็นปีที่ปีนี้เนี่ยปี 2565 เป็นปีขานเป็นปีเสือดุปีที่บอกว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็อยากที่จะไปต่อเป็นนายกสมัยที่3นะคะก็ต้องมีการปรับนู่นปรับนี่แก้คงแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่เป็นอิสระนะคะว่าใครจะเชื่อ หรือจะอะไรก็ได้นะคะเพราะว่ามันก็ห้ามกันไม่ได้นะคะที่จะถูกมองว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการเสริมบารมีอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะเพราะว่า
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีหลังรัฐประหารคสช.เนี่ยนะคะตอนนั้นทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกภายในเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดนะคะเปลี่ยนสิ่งที่นายกตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดส่วนด้านนอกเนี่ยนะคะก็มีการทาสีทำความสะอาดใหม่แต่ว่าที่วาสนาสังเกตเนี่ยก็คือที่หน้ามุกของตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยนะคะ เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีครีมออกสีเหลืองนะแต่ว่าพอปรับภูมิทัศน์เสร็จนะก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะอย่างที่เห็นนะคะเป็นสีม่วงซึ่งอันนี้วาสนาคิดเองว่าอ๋อมันเป็นสีที่พลเอกประยุทธ์ชอบนะคะเป็นสีทหารเสือนะคะทหารเสือราชินีเนี่ยสีประจำคือสีม่วงแล้วก็เป็นสีที่อาจจะถูกโฉลกกับพลเอกประยุทธ์เป็นสีมงคลนะคะจะเห็นได้ว่าพอเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์นะคะก็ ใส่เสื้อสีม่วงเป็นส่วนใหญ่นะคะเสื้อราชปะแตนผ้าไหมเนี่ยก็จะใส่เสื้อสีม่วงคือรู้กันว่าเป็นสีโปรดนะคะขนาดบัวที่ให้ปลูกในทำเนียบเนี่ยก็มีสีม่วงด้วยนะอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งในเวลานั้นค่ะ
จริงๆไม่ใช่แค่พลเอกประยุทธ์ทั้งพลเอกประวิตรทั้งพลเอกอนุพงศ์หรือว่าพี่น้องสามปอป้อมป๊อกประยุทธ์เนี่ยถือเป็นสายมูนะคะคือเอางี้คนที่เป็นทหารเนี่ยโดยเฉพาะทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วทั้งสามปอเนี่ยเขารบชายแดนมานะคะพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะอยู่ชายแดนสระแก้วนะคะไปรบที่เกาหลีไปรบที่เวียดนามนะแน่นอนนะคะก็ต้องมีพระเพียบเหมือนกันนะคะจนเราเรียกกันเล่นๆว่าหลวงพ่อป้อมเลยนะคะทุกวันนี้พลเอกประวิตรเนี่ยนะคะพระเนี่ยทั้งห้อยคอทั้งเหน็บกระเป๋าแล้วมีเบี้ยแก้นะคะเป็นหอยเหน็บกระเป๋าอยู่อีกนะคะส่วนพลเอกอนุพงศ์เนี่ยก็เห็นบ้างแต่เห็นไม่เยอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระมากกว่าแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือตอนนั้นจำได้ไหมเป็นที่ฮือฮามากนะตอนที่เป็นนายกคสช.ตอนนั้นเนี่ย เหมือนพลเอกประยุทธ์กำลังจะเดินทางไปรัสเซียนะคะปี 2016 จะเดินทางไปรัสเซียแล้วตอนนั้นเนี่ยแถลงข่าววันหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวาสนาก็นั่งแถลงอยู่ด้วยใต้โถงตึกบัญชาการหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปรัสเซียก็มีคนแช่งอยู่เพราะฉะนั้น แช่งก็แช่งไปผมมีพระเนี่ยก็พูดเรื่องพระเครื่องรางของขลังแล้วก็แหวะอกออกมาเลยเนี่ยดูนะคะเราเห็นจากภาพกันแล้วนะแหวะอกออกมาเลยโอ้โหตอนนั้นนักข่าวเราฮือแบบโอ้โหคือวาสนาเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่าชินกับทหารนะที่เขาห้อยพระกันเยอะแยะแต่ว่าพลเอกประยุทธ์นะเวลานั้นเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นการเปิดอกให้เห็นครั้งแรกว่าห้อยพระเยอะขนาดนั้นแบบว่าอกนูนเลยภาษาทหารเขาบอกว่า นะคะเวลาทหารลงใต้หรือทหารไปไหนทีเนี่ยนะคะทหารไป1กองร้อยแต่พระเนี่ยมา1กองพันเลยก็คือแต่ละคนเนี่ยจะมีพระกันมาเป็น10เป็นร้อยเลยนะคะอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาก็นับกันน่าจะประมาณ 20-30 องค์เลยนะที่ห้อยคออยู่แต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเล่าให้นักข่าวเราฟังว่า พระเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช่ว่าใส่ทุกวันนะส่วนใหญ่ความเชื่อของทหารเนี่ยเขาก็จะเลือกพระที่มีพุทธคุณตรงกับภารกิจหรือตรงกับวันหรือความเชื่อนะคะจะไม่ได้ใส่หมดทุกองค์เพราะว่ามันจะหนักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เลยเปิดอกนะแหวกอกให้ดูว่านะฮะมีพระเยอะไม่กลัวหรอกใครจะแช่งนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยนายกบอกว่าผมมีพระอยู่ในใจอยู่แล้วนะใหญ่กว่าพระประธานซะอีกนะฮะแต่ว่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะอันนั้นเนี่ยก็เป็นการ บอกให้สังคมให้สาธารณะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์นี่นะก็สายมูนะฮะพระเพียบเลยแต่ว่าจากนั้นเนี่ยต่อมานะคะวาสนาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสังเกตพลเอกประยุทธ์นะใส่แหวนอะไรใส่กำไลอะไรใส่สร้อยอะไรนะคะก็จนพลเอกประยุทธ์เนี่ยรำคาญนะคะบอกเนี่ยชอบมามองชอบมาสังเกตฉันใส่อะไรใส่อะไรทำไมล่ะใส่ไม่ได้เหรอมันก็เป็นความเชื่อมันเป็นเรื่องของสิริมงคลใส่แล้วมันก็เกิดความมั่นใจขึ้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงเนี่ยคนเราต้องทำความดีทำดีนะคะถึงจะมีพระก็ต้องพระต้องคุ้มครองคนดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์บ่นแต่ว่าที่เราเห็นที่ได้เห็นกันมาจริงๆตั้งแต่สมัยเป็นผบ.ทบ.แล้วนะฮะก็จะใส่พลเอกประยุทธ์จะชอบใส่แหวนจะเปลี่ยนแหวนมาเรื่อยแล้วก็ข้อมือก็จะมีนู่นนี่นั่นนะฮะสายสิญจน์มั่ง อะไรอ่ะที่เป็นแบบพวกเลสแต่ว่าเป็นของพระอะไรประมาณนี้ก็จะใส่นะแต่ว่าตอนมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเราก็จะเห็นฮะว่าแหวนที่ท่านนายกใส่เสมอก็คือแหวนสองพระองค์นะคือแหวนที่เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะก็จะใส่แล้วก็อันนั้นต่อมาเนี่ยก็จะมีแหวนนพเก้านะที่พลเอกประยุทธ์จะใส่บ่อยที่สุดนะนอกนั้นก็จะมีปรับเปลี่ยนมาเรื่อยแต่ข้อมือเนี่ยนะฮะที่จะใส่ตลอดคือ wristband สีเหลืองนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีกำไลหางช้างนะแต่ว่าต่อมาเราก็จะเห็นนะเช่นหินสีจำได้ไหมช่วงหนึ่งที่นายกบอกว่าอันเนี้ยลูกสาวให้มาใส่จะได้ใจเย็นแต่ว่าใส่ได้2วันมั้งเอาไปคืนลูกสาวบอกว่าเอาอะไรก็เอาพ่อไม่อยู่เพราะพ่อใจร้อนประมาณนี้นะแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะมีมาเรื่อยเลยนะเป็นหินสีกำไลหยกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่จะเห็นใส่บ่อยๆก็คือกำไลหางช้างนะฮะแล้วก็ wristband เนี่ยแล้วก็บางทีก็จะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะน้ำตาพระศิวะเหรอเรียกผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะจำไม่ได้ น้ำตาพระศิวะมันเหมือนเป็นอะไรอะเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นความเชื่อที่ของอินเดียเขานะก็มีคนให้ท่านนายกก็เคยเอามาใส่นะคะน้ำตาพระศิวะแล้วก็จะเปลี่ยนกำไลอะไรมาเรื่อยแต่ว่าที่เปลี่ยนบ่อยเนี่ยคือแหวนนะช่วงนึงเนี่ย ท่านนายกเนี่ยใส่แหวนครุฑนะใส่แหวนครุฑเนี่ยครุฑเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเรื่องครุฑเนี่ยก็เป็นความเชื่อนะคะเพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ด้วยก็มีรายงานข่าวว่า3พี่น้อง3ปอเนี่ยก็ไปที่วัดดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะเพราะว่าก็เป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านเนี่ย เน้นเรื่องของครุฑแล้วก็ให้ครุฑมานะคะใส่แหวนครุฑแล้วก็มีคำบอกเล่านะเวลานั้นบอกว่าเนี่ย จะได้เป็นนายก ใส่ครุฑแล้วจะได้เป็นนายกตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเป็นนายกยังไงนะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยนะช่วงที่พี่น้อง3ปอเนี่ยนะคะไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์วารินที่เชียงใหม่นะคะก็เริ่มมีข่าวแล้วว่าเฮ้ยนะฮะอนาคตเนี่ยปอป้อมเนี่ยจะเป็นนายกนะคะตอนนั้นเป็นชื่อปอป้อมก่อนแต่ว่าต่อมาในที่สุดเนี่ยกลายเป็นปอประยุทธ์นะคะที่เป็นนายกหลังการรัฐประหารปี 2557
แล้วห่วงที่จะใกล้การรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 เนี่ยนะคะตอนนั้นบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นผบ.ทบ.จำได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ใส่แหวนครุฑนะคะในห่วงวันนั้นนะคะเพราะว่าวันที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนัดกลุ่มการเมืองต่างๆมาพบปะเจรจาที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีนะคะ1วันก่อนรัฐประหารนะคะก็ใส่แหวนครุฑนะคะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังยืนทักทายพูดคุยเลยแล้วพอคุยกับ พวกกลุ่มแกนนำเสร็จเนี่ย วันแรกเนี่ยปล่อยให้ทุกคนกลับบ้านนะแล้ววันนั้นพลเอกประยุทธ์ก็นั่งรถตำแหน่งมาแล้วก็มากดกระจกอยู่ตรงหน้าวาสนาเนี่ยแล้วก็ทำมือเลข5ให้เห็นนะทำมือเลข5ให้เห็นบอกว่าให้กันบ้านพวกเขาไป5ข้อนะคะไปหาแนวทางว่าจะเจรจาตกลงกันได้อย่างไรนะวันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เห็นนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยใส่แหวนครุฑแต่จริงๆแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์นะมีทั้งแหวนครุฑและแหวนพญานาคแต่ว่าความเชื่อเขาเนี่ยนะคะก็บอกว่าแหวนครุฑกับแหวนพญานาคเนี่ยต้องแยกกันใส่แล้วก็เลือกให้เหมาะสมนะคะคือสมัยก่อนเนี่ยอาจจะได้แหวนพญานาคมาแต่ต่อมาเนี่ยมีคนให้คำแนะนำว่าครุฑกับพญานาคเนี่ยเหมือนกับไม่ถูกกันอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้วาสนาก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าได้ยินมานะคะเพราะฉะนั้นให้เลือกว่าควรจะบูชาครุฑหรือพญานาคนะเพราะว่าถ้าสมมติเราใส่แหวนครุฑล่ะศัตรูใส่แหวนพญานาคเนี่ยโอ้โหรับรองซัดกันหนักเลยหรือถ้าเราใส่แหวนครุฑแล้วศัตรูเราใส่แหวนพญานาคเนี่ยก็เป็นการส่งสัญญาณว่าจะเอาเรื่องจะแบบจะมีเรื่องกันอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะขออภัยที่ไม่อาจยืนยันได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าก็ได้ยินมาในช่วงนั้นแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ใส่แหวนครุฑนะคะพอต่อมาเนี่ยตอนมาเป็นนายกช่วงที่มีโควิดช่วงนั้นเป็นช่วงเรื่องของมาตรา 112 พลเอกประยุทธ์ก็ใส่แหวนครุฑมานะคะจริงๆเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์คงมีเหตุผลส่วนตัวในการที่จะเลือกว่าจะใส่แหวนวงไหนในวันไหนนะก็เขาก็แบบพวกนี้เขามีความเชื่อเพราะฉะนั้นเขามีสูตรของเขานะว่าภารกิจนี้ฉันจะใส่แหวนนี้ใส่พระองค์นี้ใส่อะไรนะกำไลอะไรอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่เราจ้องพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วจ้องจนพลเอกประยุทธ์รำคาญเลยนะแต่ว่าก่อนที่จะมามีการเห็นนะเรื่องของ รูปปั้นนรสิงห์ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยเมื่อวันเสาร์นะวันเด็กนะก่อนหน้านั้นประมาณ 2-3 วันนะฮะ ก็เป็นที่สังเกตวาสนาเนี่ยสังเกตคนแรกเลยก็ว่าได้เพราะว่าพอทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะฮะส่งภาพนะฮะที่ท่านนายกเนี่ยพาเด็กๆไปนั่งเก้าอี้นายกเนี่ยนะฮะเราก็จะสังเกตทุกปีนะฮะปีละครั้งเราจะได้เห็นโต๊ะทำงานของนายกปีละครั้งก็ตอนวันเด็กที่เอาเด็กมานั่งเก้าอี้นายกนี่แหละปรากฏว่าเห็นปุ๊บเฮ้ยครุฑอยู่2องค์เลยครุฑอย่างใหญ่เลยอยู่2องค์แล้วแบ็คอยู่ข้างหลังนะซ้ายขวาหลังโต๊ะทำงานของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเดิมเนี่ยไม่มีนะถ้าเราย้อนภาพในวันเด็กปี 2564 เนี่ยจะไม่มีครุฑนะฮะแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะดูห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์นะตั้งแต่เป็นนายกยุคคสช.เนี่ยของจะน้อยนะจะมีรูปมีอะไรวางอยู่ไม่เท่าไหร่นะแต่พอยิ่งอยู่ไปอยู่ไปอ่ะก็คิดดู8ปีแล้วนะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะโดยเฉพาะสายมูเนี่ยเยอะมากนะทั้งพระทั้งรูปปั้นอะไรนะคะคือแล้วที่เราเห็นเมื่อปีที่แล้วนะก็คือวันเด็กปี64เนี่ย เห็นเลยว่าท่านนายกเพราะว่านายกเป็นการ พาเด็กๆเข้ามาเที่ยวห้องทำงานแล้วก็ท่านนายกก็บอกให้เด็กๆไหว้พระนะคะก็จะมีโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเสร็จแล้ว ก็ให้ไหว้ บรรดาบูรพมหากษัตริย์นะคะก็จะมีโต๊ะหมู่บูชาที่จะเป็นบรรดาเป็นรูปปั้นพระบรมพระราชานุสาวรีย์ของรัชกาลต่างๆนะฮะแล้วก็ในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีอีกโต๊ะหนึ่งที่เป็นเทพเจ้าต่างๆนะเรียกได้ว่าในห้องทำงานท่านนายกเนี่ยมี3โต๊ะหมู่บูชาเลยนะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นอาจจะเรียกได้ว่าตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะมีเครื่องรางของขลังในห้องทำงานเนี่ยเยอะที่สุดนะเพราะว่าและถ้าเราไล่ดูโต๊ะทำงานของท่านนายกนะแล้วก็บริเวณตู้ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเลยนะมีทั้งพระพุทธรูปนะมีทั้งหลวงปู่ทวดมีเสือนะมีเสือดำนะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านนายกเนี่ยเป็นทหารเสือราชินีนะอะไรที่เกี่ยวกับเสือเนี่ยชอบหมดก็มีเสือแต่ว่าเสือดูหน้าตาดุนะมาตั้งแล้วก็มีสิงห์น่าจะเป็นคล้ายๆหินอ่อนหรือเปล่าตัวไม่ใหญ่มากก็มาวางซ้ายขวาข้างหน้า นะเหมือนเป็นเรื่องความเชื่อเราจะเห็นนะว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีสิงห์ที่หัวบันไดนะซ้ายขวาอะไรประมาณนี้แต่ว่าท่านนายกเนี่ยตั้งอยู่ในห้องเลยนะเรียกได้ว่านะเครื่องรางของขลังของพลเอกประยุทธ์แค่ในห้องทำงานเนี่ยก็นับแทบไม่ถ้วนเลยนะคะเห็นตามภาพนะเยอะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นแซวกันว่าโอ้โหพลเอกประยุทธ์นี่นะคะเป็นมา8ปีนะคะนี่ถ้าเป็น9ปี10ปี11ปี12ปีหรือเป็นจนปี2570เนี่ยนะคะที่เป็น ตีความนายก8ปีอยู่ได้ยาวถึงปี70เนี่ยนะคะคงจะเพียบเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนตัวนะแล้วถ้าแหมพลเอกประยุทธ์นะคือถ้ามีอันต้องวางมือพักผ่อนนะ ในการหลังเลือกตั้งคราวนี้กลับบ้านเนี่ยโอ้โหก็คงจะเก็บของเยอะนะคะแล้วคนที่มาเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องมาทำพิธีอะไรหลายๆอย่างเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำพิธีท่องคาถาหรือลงของอะไรไว้หรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อพูดกันขำๆนะแต่ว่าอาจจะมีจริงก็ได้นะ แต่การที่มีพระยาครุฑในห้องทำงานของท่านนายกเนี่ยนะคะแหมก็ในทางความเชื่อนะคะถ้าถามทหารที่เขา สนใจเรื่องครุฑโดยเฉพาะครุฑของหลวงพ่อวลาที่วัดโพทองตรงบางมดเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าครุฑเนี่ยก็จะเป็นมีความเชื่อเรื่องของบารมีอำนาจนะคะเช่นใครอยากได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะสมหวังเสริมสิริมงคลเนี่ยก็ให้พกครุฑนะให้บูชาครุฑนะก็จะมีทั้งเนี่ยแหละนะเป็น ตั้งโต๊ะบูชานะคะแล้วก็ มีทั้งแหวนมีทั้งเข็มกลัดเนี่ยนะคะแต่ว่าซึ่งนายกรัฐมนตรีรวมทั้งพลเอกประวิตรเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อวลาเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคาดกันว่าครุฑของท่านนายกเนี่ยในห้องทำงานเนี่ยก็น่าจะเป็นของหลวงพ่อวลานะคะแต่ว่าแหมเอามาตั้งไว้แบบนี้เนี่ยก็ต้องทำให้ถูกมองเลยนะคะว่าเป็นการเสริมเคล็ดนะที่จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปต่อมีอำนาจต่อไปนะตีความกันก็เหมือนกับว่าอะเลือกตั้งหน้าก็เลือกตั้งคราวหน้าก็ให้กลับมาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะมองแบบนั้นก็ว่าได้นะแต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คงจะแอบบ่นอยู่ในใจนะไอ้พวกนี้มันคิดอะไรกันพวกนักข่าวนี่มันสนใจนู่นนี่นั่นอ้าวแหมนะเป็นนักข่าวตามทำข่าว3ป.ตามทำข่าวพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้องนะศึกษาเรื่องของมูด้วยนะสายมูต่างๆด้วยนะเมื่อก่อนวาสนาก็ไม่ค่อยจะถนัดถนีอะไรเท่าไหร่นะแต่พอช่วงที่มีการปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่ปี 49 นะที่นะผบ.ทบ.เนี่ยก็ให้หมอดูโดยเฉพาะโหรวารินเนี่ยดูฤกษ์ดูยามดูอะไรเคล็ดอะไรให้เนี่ยวาสนาก็เลยนู่นเลยนะไปอยู่ที่สำนักอาจารย์วารินนะฮะไปอยู่หลายวันนะไปพูดคุยไปเรียนรู้นะฮะเรื่องของทั้งเบื้องหลังเหตุการณ์แล้วก็เรื่องของ นี่แหละนะเรื่องของความเชื่อเรื่องของการบูชาเรื่องของในทางพระทางเจ้าทางธรรมเนี่ยเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในตัวเองนะในการที่จะนะมาศึกษา แนวคิดของทหารนะเพราะว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องของความเชื่อเรื่องของเครื่องรางของขลังเรื่องของพระที่ห้อยคลอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เกาะติดนะคะพลเอกประยุทธ์ในเรื่องนี้มาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพอวันนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์นะคะโชว์ห้องทำงานแล้วก็เห็นครุฑเนี่ยนะคะโอ้โหนะคะบรรดาทหารก็มองเลย มีครุฑอย่างนี้แสดงว่าต้องการจะไปต่อนะเอาซึ่งเราก็เห็นกันถ้าพูดกันตรงไปตรงมาเราก็เห็นอยู่แล้วนะว่าพลเอกประยุทธ์มีความตั้งใจที่จะไปต่อในการเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งเพราะว่าภารกิจยังไม่จบนะแล้วก็มีอีกหลายเหตุผลนะแต่ว่านะฮะคงจะต้องฝ่านะฮะเรื่องของศึกเลือกตั้งเรื่องปัญหาในพรรคพลังประชารัฐเรื่องความสัมพันธ์ของพี่น้อง3ป.รวมถึงนะฮะ ต้องสู้ศึกกับฝ่ายค้านนะฮะฝ่ายโจมตีต่างๆนะและที่สำคัญก็คือว่าไม่รู้ว่ามีใคร ใช้ไสยศาสตร์อะไรด้วยหรือเปล่านะแหมพลเอกประยุทธ์นะถึงจะต้องมีการแก้เคล็ดอะไรต่างๆอย่างที่เราเห็นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะจากประสบการณ์หรือการทำข่าวนี้ผ่านมาแล้วสิ่งที่เราเห็นเอามาร้อยเรียงประติดประต่อนะบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่โอ้โหมันไม่น่าเป็นไปได้นะหรือว่าไม่น่าเชื่อก็ฟังเอาไว้เฉยๆนะมันเป็นกระแสข่าวเป็นคำที่เขาพูดกันมาเล่าลือกันมาเราก็นำมาประติดประต่อร้อยเรียงและทำให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นสายมูตัวจริงเลยค่ะ